อันนี้เป็นระบบอัตโนมัติรดน้ำอัตโนมัติที่ แปลงที่คิชฌกูฏ อันนี้เรามา modify เปลี่ยนพวก ท่อสปริงเกอร์ใหม่ เพื่อปรับปรุงสวน ให้ดีขึ้น อันนี้ก็ เรารับทำหมด ตัดต่อเปลี่ยนเพิ่ม หัวเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ เพื่อเตรียมสวนสำหรับ ปีต่อไป เพื่อให้ได้ ผลผลิตดีขึ้น อันนี้ก็เปลี่ยนพวกหัวสปริงเกอร์ท่อน้ำที่รั่วอะไรต่างๆใหม่หมด พอเปลี่ยนไปปุ๊บ มันก็จะทำให้การให้น้ำหรือการรดน้ำเนี่ยดีขึ้น ผลผลิตก็ จะดีตาม ปีนี้ได้สัก300,000 400,000ปีหน้าอาจจะได้500,000ลงทุน10,000 กว่าบาท ในการเปลี่ยน อันนี้ก็ตัดเปลี่ยนอันไหนที่สั้น ก็ต่อให้มันยาวเปลี่ยนท่อเปลี่ยนหัว ใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำสวนปีต่อไป นี่ทีมงานกำลังตัดต่ออยู่ 4 คน อันนี้เราก็รับทำหมด ทั้งระบบน้ำอัตโนมัติ ระบบไฟฟ้าระบบ control ผ่านมือถือ control ปริมาณน้ำได้หมด เรารับทำหมด อันนี้ถ้าเราลงทุน เพียงไม่ถึง 20,000 บาทเนี่ย ก็สามารถจะปรับปรุงเรื่องน้ำให้ดีขึ้นในการใช้รด ต้นทุเรียนหรือต้นเงาะต่างๆผลผลิตเราก็จะได้มากตามมาด้วย อันนี้ผมติดตู้ไฟไปทั้งหมดเลย9โซน ระบบควบคุมอัตโนมัติทั้งแปลง เนี่ยผมจะมาติดสถานีวัดอากาศเพิ่ม อีก จุดหนึ่ง ตอนนี้กำลังไล่เปลี่ยนท่ออยู่ อันนี้ผมรับทำหมด เพื่อ ให้ระบบดีขึ้นประหยัดน้ำอันไหนรั่วอันไหนแตก อันไหนหัว ไม่ดี ก็เปลี่ยนลงทุนไม่กี่บาทครับ